โอ้ โอ้ โห โอ้โห ก่อนอื่นเลยนะฮะ แป๊บนึงนะ ไหนอยากเช็คสมาชิกจังเลยครับว่าเอาขอเสียงฝั่งซ้ายหน่อย ส่องก่อน อ่ะฝั่งขวาครับเราจะน้อยหน้าเขาไม่ได้อ่ะขอเสียง เขาเขาเขาเสียงฝั่งขวาเลยครับ ข้างบนนะข้างบนนะเห็นหมดนะทุกคนนะข้างล่างก็เห็นนะ ข้างหลังหรือเปล่า ข้างหลังมีเสียงหรือเปล่าฮะ อ่า โอเคโอเคโอเคฮะ ชื่นใจมากเอ๊ะอะไรฮะอะไรโอเค เอาขอบคุณครับ อ่ะ ขอขอแบบซาวแบบว่าทุกคนพร้อมกันเลยได้ไหมฮะ ขอเสียงชาวหวานร้อยครับ โอเคฮะ ต่อไปนี้ก็ขอ ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับเข้าสู่ POOMVILLA Birthday Fan Con นะครับจริงๆแล้วเนี่ย POOMVILLA เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่ภูมิคิดขึ้นมานะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาจอยกันในวิลล่าของภูมินะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามามีความสุขร่วมกับภูมิไปพร้อมกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับแฟนคอนครั้งนี้นะครับ